นักโป๊กเกอร์เขาพกเงินไปที่คาสิโนครั้งละเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาทราบกันครับ สวัสดีครับผม James Chavana นะครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเวลาที่ผมเนี่ยไปที่คาสิโนผมพกเงินไปเท่าไหร่กี่ buy-in อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาบ่อยเหมือนกัน อย่างแรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่จำเป็นต้อง fix แบบว่าเราต้องทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ การวางแผนที่เราจะเข้าไปเล่นอะไรพวกนี้มันเป็นอะไรที่ยืดหยุ่นได้นะครับ มัน flexible มันแบบว่าปรับเปลี่ยนได้ตลอด แต่ว่าผมจะเอาวิธีหลักๆที่ใช้มาบอกแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้วิธีนี้อยู่ก็คือ ผมจะพกไปทั้งหมด3 buy in ครับ เพื่ออะไร3 buy in เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า safety ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเลิกเลย หรือว่าถ้าเราเสียไป buy in หนึ่งเราไม่ได้แบบพอเราจะ buy in เข้าไปเพิ่มแล้วเรารู้สึกว่ากลัวว่าเงินเราจะไม่พอที่จะเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้เรารู้สึกไม่เร่งรีบที่จะต้องแบบกลับบ้านก็คือเสียก็ยังมีตังที่จะเติมไปได้ ถามว่าผมเคยเสียทั้งหมด3 buy in เลยไหมนะครับ ตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยโดนขนาดแบบ3 buy in แต่ถามว่าเคย buy เข้าไป3ไหมนะครับ เคยครับ เคย buy in เข้าไปตอนนั้นน่าจะประมาณ 3,300 คือพกเงินไปประมาณ 3,600 นะครับแล้วก็ buy เกิน3 buy in เข้าไปอีก แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเล่นแล้วมันไม่ได้ลบนะครับ คราวนี้ถ้าเวลาที่เราเล่นบวก สมมุติว่าบวกเกินจาก 3,000 ขึ้นมา ผมก็จะ cash ออกก็คือเอาเป็นเงินออกมา แล้วถ้ามันลบผมก็เอาเติมเข้าไปให้มันเป็น 3,000 ใหม่แค่นี้นะครับ simple ง่ายๆ คราวนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะเก็บเงินนี้ไปเรื่อยๆครับ คือเหมือนกับเป็น bankroll ซึ่งอันนี้ผมจะใช้ก่อนหน้านี้ ซึ่งวิธีการนี้ผมจะใช้ใน vlog ก่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดู อันนั้นจะเป็นวิธีที่ผมใช้เก็บเงินก็คืออาจจะเก็บไว้ในถุงหรือในกระเป๋าอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะ safety กับชิปของเราแล้วเราเก็บเป็นแต่ชิปเฉยๆ สมมุติว่าเราเริ่ม bankroll ของอาทิตย์นี้ที่ 4,000 เหรียญสมมตินะครับ 4,000 เหรียญ4 buy in สมมติว่าเป็นอย่างนั้น เราก็เก็บไอ้4 buy in เนี้ยเอาไว้ในถุงนี้ แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไม่เอาเงินออกจากถุงนี้นะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ คราวนี้วิธีการที่เราจะเอาเงินออกก็แล้วแต่คนบางคนก็เป็นแบบอาจจะทุกๆ 2 อาทิตย์ หรือว่าทุกๆอาทิตย์หรือว่าทุกๆเดือน แต่โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บไปถึงเดือนแล้วมันเป็นเงินจำนวนมากๆ แล้วเวลาที่เราไป cash มันอาจจะมีปัญหานิดหน่อย ซึ่งนักโป๊กเกอร์เขาจะไม่ค่อยชอบกัน เพราะว่าเขาอาจจะต้องขอเอกสารนู่นนี่นั่นนะครับ โดยส่วนมากก็จะเป็นแบบ ทุกๆอาทิตย์ 10 วัน หรือว่าเป็น 2 อาทิตย์ก็แล้วแต่ว่าจะบริหารกันไป หรือว่าบางคนก็จะแบบเฮ้ยถ้าถึงยอดนี้ปุ๊บเขาจะ cash อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะเก็บเงินไว้ในนี้ สมมุติว่าเวลาเล่นอยู่แล้วเสียเขาจะควักชิปออกมาจากถุง มันจะเป็นเหมือนแบบถุงเหล้าถุงอะไรก็ได้นะครับควักออกมา แล้วถ้าเกิดบวกเขาจะเก็บใส่ถุงไปแล้วเอาถุงนี้กลับบ้านไปเลยไม่ cash out ออกทีเดียว คราวนี้ครับสรุปครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่นะครับสำคัญที่สุดเลย อันนี้คือ key แบบง่ายๆเลยก็คือต้องจดนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีแอปพลิเคชันที่ให้ใช้ได้เยอะแยะมากมายสำหรับจดสถิติของโป๊กเกอร์ก็จดเอาไว้ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับเวลาที่เราเล่นจำนวนเล่นนานเท่าไหร่ แล้วก็ บวกลบเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโน้ตที่อยากจะใส่ไว้ก็ใส่เอาไว้เฮ้ย session นี้ทิวแบบหมดด้วย overpair อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โน้ตเอาไว้ได้ คือเพียงแค่เราจดเนี่ยทุกอย่างเคลียร์ครับ คือมันจะง่าย คือเราจะใช้วิธีจริง ๆ แล้วบริหารยังไงก็ได้ ถ้าเราจดไว้เราก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของ รายรับรายจ่ายของเราทุกอย่างนะครับสำคัญก็คือตรงนี้ โอเคครับ ก็ตอบคำถามเพื่อนๆที่สงสัยว่าเอ้ยผมไปคาสิโนทีนึงเนี่ยผมพกเงินไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อยากให้ผมพูดเรื่องอะไรก็ใส่ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็จะพยายามอ่านให้ได้ทุกคอมเมนต์ละกัน โอเค ยังไงก็ขอให้ทุกๆคน run good ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ